สำหรับการประชุม SCO ในครั้งนี้ที่ต้องจับตาเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นกลุ่มประเทศที่เราเห็นได้ชัดนะคะ ว่าอยู่คนละขั้วกับสหรัฐอเมริกา แต่อีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจก็คือประเทศอินเดียค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอินเดียเนี่ยก็เพิ่งจะมีความสัมพันธ์เนี่ยนะคะจากสหรัฐอเมริกาไปไม่นาน แต่ว่าก็มาเป็นเจ้าภาพในการประชุมในครั้งนี้ด้วย ที่สำคัญนะคะก็มีนักวิเคราะห์นะคะ ซึ่งวันนี้จะวิเคราะห์กับเรานะคะว่าการประชุมในครั้งนี้จะเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงหรือไม่นะคะ วันนี้อยู่กับรองศาสตราจารย์ดรปิตินะคะศรีแสงนามนะคะ จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ การประชุมที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้นะคะ อาจารย์ ประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยก็มีทั้งจีน รัสเซีย แถมมีการเปิดตัวอิหร่านด้วย แถมเบลารุสก็กำลังจะเตรียมเข้ามา แน่นอนว่าเห็นได้ชัดอยู่คนละขั้วกับสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วการประชุมในครั้งนี้มันน่าสนใจตรงไหนยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดตัวอย่างชัดเจนนะครับว่า SCO เนี่ยพร้อมที่จะขึ้นมาเป็น international platform นะครับในเรื่องของความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็พวกเขาเองเนี่ยตั้ง
อืม
วัตถุประสงค์ไว้อย่างหนึ่งด้วยว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับกฎกติกาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันไม่ควรจะถูกผูกขาดโดยมหาอำนาจเชิงเดี่ยวนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาในรูปแบบที่เป็น unipolarity ต่อไปแต่มันควรจะต้องเป็นเวทีที่ทุกประเทศในโลกมีโอกาสในการที่จะร่วมที่จะกำหนดกฎกติกาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่า international orders หรือว่าระเบียบโลกในรูปแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่สหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามสำหรับสหรัฐอย่างแน่นอนครับ
อืมค่ะ
ค่ะการรวมตัวกันของ SCO นี่ถือว่ามีความเกี่ยวโยงกับการที่ทาง นาโต้จะเข้ามามีบทบาทมีสาขาในเอเชียมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เอ่อผมคิดว่าตัวของ SCO เนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจาก NATO นะครับเพราะว่า
ค่ะ
NATO เนี่ยเขามีกองกำลังนะครับแล้วเขาก็มีมาตราห้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่าประเทศภาคีประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยถูกรุกรานนะครับประเทศที่เข้ามารุกรานเนี่ยจะถูกประกาศสงครามจากทั้งทุกภาคีทุกประเทศของ NATO นะครับในขณะที่ SCO เนี่ยเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนความร่วมมือนะครับข่าวสารต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เจาะจงแต่เฉพาะเรื่องของความมั่นคงนะครับโดยอินเดียเองนั่นแหละนะครับในปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด นเรนทราโมดีให้คำจำกัดความไว้ว่า SCO จะทำในเรื่องที่ใช้ตัวอักษรย่อว่า Secure ครับ Secure ย่อมาจากตัว S ก็คือ Security ความมั่นคงนะครับตัว E Economic Development การพัฒนาการทางเศรษฐกิจตัว C นะครับ Connectivity ความเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานตัว U Unity คือมีเสียงเดียวนะครับความเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็ตัว R ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะ เป็นจุดยืนที่หลายๆประเทศใน SCO ต้องการแต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่ controversial ด้วยนั่นก็คือ R for respect for sovereign and territorial integrity นะครับก็คือการเคารพอำนาจอธิปไตยแล้วก็บูรณภาพแห่งดินแดนการไม่ล่วงละเมิดอำนาจตรงนี้ซึ่งแน่นอนว่าคงจะ
ค่ะ
controversial มากสำหรับกรณีของรัสเซียนะครับแล้วก็ตัว E ก็คือเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
environmental protections เพราะฉะนั้นโดยรูปแบบเนี่ยมันแตกต่างจาก NATO อย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วก็ NATO เองเนี่ยการขยายอิทธิพล ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันถูกทำให้ประเทศบางประเทศเข้าใจนะครับอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยเข้าใจนะครับว่า นาโต้จะไม่มีการขยายพันธมิตรเพิ่มพื้นที่ของนาโต้จะไม่เพิ่มขึ้นแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับอันนี้คือคำให้คำมั่นสัญญาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเอกสารต่างๆที่เคยถูกจัดชั้นความลับอยู่นะครับก็ถูกเปิดเผยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน University ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาเอกสารเหล่านี้เข้ามาประมวลนะครับแล้วก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีจอร์จบุชของอเมริกานะครับเจมส์เบเกอร์ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับรวมถึงนายกของอังกฤษนะครับมาร์กาเร็ต
ค่ะ
ทัชเชอร์นะครับเฮลมุตโคลของเยอรมันนะครับแล้วก็มิตเตอรองของฝรั่งเศสเนี่ย มีการสร้างความเข้าใจผิดนะครับพยายามที่จะทำให้รัสเซียคิดว่านาโต้จะไม่ขยายอิทธิพลนะครับแต่แล้วมันเป็นแค่ความพยายามในการทำให้รัสเซียคิดแบบนั้นนะครับเพราะในความเป็นจริงแล้วนาโต้ก็ยังขยายอิทธิพลต่อไปเพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องของการขยายอิทธิพลของนาโต้เนี่ยเป็นเรื่องของนาโต้เองมาตั้งแต่ทศวรรษ
อืม อื ม อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับและก็คงจะเป็นเรื่องแบบนี้ต่อไปในในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยดังนั้นการขยายสาขาถ้าจะมีจริงๆก็จะเป็นเรื่องของนาโต้ครับไม่ได้เป็นเรื่องของว่าเพราะประเทศนั้นกับประเทศนี้ทำอะไรแล้วนาโต้ถึงทำต่อครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าการที่รวมตัวกันนะคะของ SCO หรือว่าองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ในครั้งนี้เนี่ยกลุ่มประเทศต่างๆในคนละขั้วกับสหรัฐอเมริกาเลยและกำลังพูดถึงเรื่องประเด็นความมั่นคงซึ่งสหรัฐบอกว่านั่นคือจุดแข็งที่สุดของสหรัฐเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าตรงนี้มันท้าทายสหรัฐอย่างไรแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอนาคตมันจะต้องจับตาเรื่องอะไรบ้าง
อือฮึ เอ่อเอาคำตอบอันง่ายก่อนนะครับคำตอบอันง่ายก็คือสิ่งที่ต้องจับตาก็คือ
ค่ะ
SCO ไม่ได้หยุดอยู่แค่เก้าประเทศแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยมีเก้าประเทศคือจีนรัสเซียอุซเบกิสถานคาซัคสถานคีร์กิสถานนะครับบวกกับปากีสถานอินเดียแล้วก็ประเทศสมาชิกใหม่ล่าสุดก็คืออิหร่านนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นเอเชียใต้ทั้งหมดกำลังจะเข้าเป็นสมาชิกหรือว่าอย่างน้อยที่สุดขอเป็นคู่เจรจากับ
ค่ะ
SCO นะครับไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานนะครับศรีลังกาบังกลาเทศมาลดีฟนะครับขยายไปจนถึงประเทศในตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับคูเวตซาอุดิอาระเบียกาตาร์นะครับ ตัวของอิรักนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วแหละว่า ตะวันออกกลางซึ่งเป็นคนที่คุมเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานก็จะเข้ามาเป็นพันธมิตรของ SCO แล้วยังขยายต่อมาจนถึงแอฟริกาเหนือด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีของอียิปต์นะครับเข้าไปในเอเชียกลางนะครับในอาเซอร์ไบจานในอาร์เมเนียนะครับตุรกีเองก็แสดงความคิดเห็นแสดงความต้องการที่จะเข้าร่วมนะครับโดยตุรกีเองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นประเทศซึ่งมีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะก็คืออย่าลืมว่าตุรกีเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของนาโต้นะครับ แต่เป็นสมาชิกของนาโต้ที่
ค่ะ
ชอบสนับสนุนปูตินนะ
อืม
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วแหละว่า
<chuckles>
SCO เนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันนะครับและด้วยความมั่งคั่งความแข็งแกร่งทั้งในเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานทั้งในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ย
อื ม
ตรงนี้จะทำให้ SCO กลายเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่แน่นอนย่อมท้าทายสหรัฐแน่นอนนะครับเพราะว่า ในที่สุดแล้วการที่ระเบียบโลกถูกกำหนดโดย รัฐรัฐเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาติถูกต้องไหมครับในเมื่อทั่วโลกนี่มีประเทศอยู่เกือบเกือบสองร้อยประเทศทำไมถึงให้อำนาจผูกขาดประเทศใดประเทศหนึ่งในการที่จะ
ค่ะ
วางกฎกติกาต่างๆตรงนี้ก็เลยกลายเป็นคำถามตัวสำคัญที่มันกลับมันมันไปทำลายความชอบธรรมของสหรัฐในการที่จะดูแลกฎระเบียบต่างๆแต่เพียงผู้เดียวครับ
ค่ะ
อาจารย์ขาแล้วเมื่อก่อนหน้านี้เพิ่งจะเห็นภาพของผู้นำอินเดียค่ะที่จับไม้จับมือกับทางโจไบเดนผูกมิตรกันอย่างดีวันนี้มาประชุมร่วมกับฝั่งที่เป็นขั้วตรงข้ามของสหรัฐแล้วอันนี้สะท้อนอะไรคะ
สะท้อนว่าอินเดียเองต้องการที่จะเปลี่ยนนโยบายนะครับในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สมัยนายกรัฐมนตรียาวาฮาราเนรูเนี่ยนะครับอินเดียเป็นแกนหลักสำคัญเลยร่วมกับจีนร่วมกับประเทศในอาเซียนนะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซียนะครับประกาศสิ่งที่เรียกว่า non-aligned movement นะครับหรือว่าการเป็นประเทศไม่ฝักฝักฝ่ายใดนะครับแต่ว่านาทีนี้เนี่ยสิ่งที่อินเดียทำก็คืออินเดียต้องการที่จะเป็น multi alignment แทนนะครับจาก non alignment ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดกลายเป็น multi alliance ก็คือต้องการที่จะเป็นมิตรเป็นพันธมิตรกับทุกคนนะครับเพราะอินเดียเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าจริงๆตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่มีประชากรขนาดใหญ่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ดีนะครับเพราะนั้นด้วยอำนาจต่อรองของอินเดียเนี่ยอินเดียสามารถที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองได้มากกว่าหากอินเดียเลือกที่จะคบกับทุกฝ่าย
ค่ะ
แล้ววิธีการดำเนินนโยบายแบบนี้ของอินเดียเป็นวิธีการที่ในกรณีอย่างประเทศไทยเนี่ยเราควรจะต้องนำมาเรียนรู้แล้วก็ถอดบทเรียนอย่างยิ่งครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้อย่างสง่างามในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งตอนนี้เป็นการปะทะเป็นการประลองกำลังกันระหว่างมหาอำนาจครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์สั้นๆนิดนึงค่ะอาจารย์คิดว่ากลุ่ม SCO เนี่ยจะมีแรงต่อรองในบทบาทระหว่างประเทศด้านความมั่นคงมากน้อยขนาดไหนคืออาจจะตอนนี้อาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่ากับประเทศมหาอำนาจอื่นๆนะคะ
เอ่อในเมื่อตอนนี้โลกมีแนวโน้มที่จะ มองเรื่องความมั่นคงเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่า comprehensive security นะครับที่มองความมั่นคงในหลากหลายมิติซึ่งรวมเอาเรื่องความมั่นคงของมนุษย์ความมั่นคงทางพลังงานความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางเศรษฐกิจเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นความเพียงพอในตัวเองของของ
ค่ะ
SCO ที่มีตลาดขนาดใหญ่แข็งแกร่งทางเศรษฐกิจมีทรัพยากรธรรมชาติมีพลังงานมีภาคการผลิตที่ใหญ่โตเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้อำนาจการต่อรองในเรื่องของความมั่นคงตรงนี้สูงขึ้นและแน่นอนเวลาดู SCO เนี่ยต้องดูควบคู่ไปกับอีกความร่วมมือหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือความร่วมมือของประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีอัตราการขยายตัวสูงนั่นก็คือ บริกส์ บี อาร์ ไอซี
ค่ะ
เอส ถูกต้องไหมครับบราซิลรัสเซียอินเดียไชน่าแล้วก็เซาท์แอฟริกาซึ่งจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำในช่วงปลายเดือนสิงหาคมและมีแนวโน้มว่าสมาชิกจำนวนมากของ SCO ก็จะเดินหน้าขอเข้าเป็นสมาชิกของ บริก Plus เช่นเดียวกันกับประเทศไทยเราเองก็มีแนวโน้มเช่นเดียวกับอินโดนีเซียนะครับที่จะเข้าร่วม บริก Plus ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อรวมทั้งสองอันนี้เข้าด้วยกันเนี่ยเราจะเห็นแล้วล่ะว่านาทีนี้โลกมี international platform ที่ชัดเจนละในรูปแบบที่เป็น multilateralism ในรูปแบบที่เป็นพหุภาคีที่เกิดขึ้นจากหลากหลายประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงทั้งในมิติความมั่นคงและในมิติเศรษฐกิจครับซึ่งตรงนี้มันจะมีโมเมนตัมมากเพียงพอที่จะ balance หรือ counter balance กับอำนาจเดิมของสหรัฐได้ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ เพราะคงคิดว่าถ้าถามต่อเนี่ยสหรัฐจะเข้าร่วมกับ SCO นี้ไหมเนี่ยอาจารย์ก็คงจะไม่เข้ามั้งคะ
ครับยินดีครับ
<laughs> เพราะเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ผมคิดว่าผมคิดว่าจุดยืนของสหรัฐคือสหรัฐเขาต้องการ international order ที่เขาควบคุมได้ครับครับขอบคุณมากครับครับ
อ่า ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่ากลุ่มที่รวมกลุ่มมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขั้วตรงข้ามกับสหรัฐแต่ถ้ากลุ่มนี้มีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยน่าสนใจต่อไปก็คือว่าประเทศอย่างเราหรือว่าประเทศอื่นๆที่เออเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปร่วมกลุ่มเนี่ยเราเราจะตัดสินใจเข้าร่วมไหมเพราะถ้าเข้าไปร่วมเนี่ยเอ๊ะอาจจะต้องแบบ
ค่ะ อืม อันนี้คือการเลือกฝ่ายเลยหรือเปล่าอา
คนละขั้วกับสหรัฐหรือเปล่าเออนะคะ
ค่ะ